สวัสดีค่ะเด็กๆ มาเจอกับครูแอนอีกแล้วนะคะ วันนี้วันอังคาร สัปดาห์นี้เราเรียนในหน่วยครอบครัวแสนสุข My Family ใช่ไหมคะ วันที่หนึ่งเราเรียนไปแล้วเมื่อวานเรื่องสายใยในครอบครัว วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องนี้กันนะคะ เรื่องที่สองสายสัมพันธ์ในครอบครัว สายสัมพันธ์ในครอบครัว มีอะไรเป็นยังไง เดี๋ยวคุณครูแอนขอตั้งคำถามกับเด็กๆก่อนนะคะ อ่ะ มีคำถามในหน่วยนี้วันนี้ก็คือ ข้อที่หนึ่งยายคือแม่ของใคร คุณยายคือแม่ของใคร เนี่ยคุณยายเนี่ยใครรู้คะ คุณยายคือแม่ของใครเอ่ย แม่ของคุณแม่หรือว่าแม่ของคุณพ่อคะ อ่า ถูกต้องแล้วค่ะ ยายก็คือแม่ของคุณแม่นะคะ ก็คือคุณยายนั่นเอง ต่อไปคำถามที่สอง เด็กที่เกิดก่อนเรา เด็กที่เขาเกิดก่อนเรา เป็นเด็กผู้หญิงอะ เด็กผู้หญิงที่เกิดก่อนเด็กๆอะ เขาเป็นพี่เราใช่ไหมคะ อ่า เราจะเรียกว่าพี่สาว หรือพี่ชาย แวนเขียนไว้แล้วตรงนี้ พี่อะไรคะ โอเค ถูกต้องแล้วค่ะ เรียกว่าพี่สาว พี่สาวนั่นเอง เด็กผู้หญิงที่เกิดก่อนเราเรียกว่าพี่สาว ยายของแม่ ก็คือแม่ของใคร แม่ของคุณแม่นั่นเอง อ่า ต่อไป เด็กดูภาพค่ะ เห็นภาพไหมคะ อ่ะ อันนี้ครอบครัวใหญ่ก็จะมีคุณตาคุณยายด้วย มีพี่สาว มีน้องชาย มีคุณพ่อคุณแม่ อันนี้ก็เป็นครอบครัวเล็ก ครอบครัวเล็กก็จะมีแค่คุณพ่อคุณแม่แล้วก็ลูก เห็นไหมคะ คุณพ่อคุณแม่ลูกนะคะ อ่า บางครอบครัวก็อาจจะเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวแบบนี้ อ่า นะ มีหลายแบบ อ่า สายสัมพันธ์ในครอบครัวก็คือที่ครูแอนให้ดูภาพเมื่อกี้ใช่ไหมคะ มีคุณพ่อ มีคุณแม่ มีพี่ มีน้อง มีญาติญาติ เช่น มีคุณปู่ มีคุณย่า มีคุณตา มีคุณยาย มีคุณลุง มีคุณอา ที่ต้องให้ความเคารพแล้วก็ดูแลซึ่งกันและกัน ให้ความรัก ให้ความกตัญญูต่อกัน ไม่ดื้อใช่ไหมคะ นี่ตามผังของคุณครูเลยเห็นไหมคะที่คุณครูสอนไปในวันจันทร์เหมือนกันเลย ฝั่งคุณพ่อนี่คุณพ่อของเราใช่ไหมคะก็จะมีคุณปู่คุณย่าคุณลุงคุณป้าแล้วก็คุณอา ส่วนฝั่งคุณยายหรือฝั่งของคุณแม่เรานั่นเองฝั่งนี้แม่แม่นะคะก็จะมีคุณตาคุณยายมีคุณลุงมีคุณป้าแต่น้องของแม่เราจะเรียกว่าน้านะคะมันจะแตกต่างกันตรงที่อากับน้าถ้าฝั่งพ่อเราเรียกคุณอาถ้าทางคุณแม่เราเรียกว่าคุณน้านะคะ อ่ะ เดี๋ยวก่อนนะคะแป๊บหนึ่ง ครูแอนมีคำถามจะถามเด็กๆนี่ค่ะ เมื่อกี้คุณครูให้เด็กดูไปแล้วใช่ไหมคะคุณครูมีคำถามถามอีกหนึ่งข้อพ่อของคุณพ่อเรียกว่าอะไรคะ เรียกว่า คุณปู่ใช่ไหมคะส่วนพ่อของคุณแม่เราเรียกว่าคุณตา ตออาตาปออูปูไม้เอกปู่คุณตาคือพ่อของคุณแม่คุณปู่คือพ่อของคุณพ่อใช่ไหมคะ อ่า เดี๋ยว เราจะมาร้องเพลงนี้ก่อนจะไปทำกิจกรรมเด็กๆจำเพลงนี้ได้ไหมชื่อเพลงอะไร เพลงบ้านของฉันคุณครูแอนสอนไปแล้วเมื่อวันจันทร์ใช่ไหมคะเดี๋ยวเรามาร้องกันอีกรอบครูแอนพาอ่านเนื้อร้องก่อนเนาะบ้านของ ฉันอยู่ด้วยกันมากหลายพ่อแม่ลุงป้าปู่ย่าตายาย อีกทั้งน้าอาพี่น้องมากมายทุกคนสุขสบายเราเป็นพี่น้องกันอ่ามาร้องเพลงกันเลย เอาสักหนึ่งรอบเนาะ โอ้ขอโทษขอโทษค่ะขอโทษ บ้านของฉันอยู่ด้วยกันมากหลายพ่อแม่ลุงป้า ปู่ย่าตายายอีกทั้งน้าอาพี่และน้องมากมายทุกคนสุขสบายเราเป็นพี่น้องกัน ตบมือด้วย บ้านของฉันอยู่ด้วยกันมากหลายพ่อแม่ปู่ย่า ลุงย่าตายายอีกทั้งน้าอาพี่และน้องมากมายทุกคนสุขสบายเราเป็นพี่น้องกัน เก่งมากเลยปรบมือให้ตัวเองด้วยอ่า ทีนี้ เราร้องเพลงไปแล้วเด็กๆสามารถไปเปิดดูย้อนหลังแล้วก็ร้องเพลงต่อได้นะคะ วันนี้คุณครูมีการบ้าน ให้เด็กทำด้วยแต่ก่อนที่จะทำให้เด็กๆดูนี่เลยค่ะ อ่านค่ะการอ่านอ่านผสมคำนะคะ อันนี้สระอะไรนะ ใช่แล้วค่ะสระอาเนาะอาจะเขียนไว้หลังตัวพยัญชนะเสมอ เรามาทบทวนสระอาแล้วเราก็จะไปเริ่มฝึกอ่านสระอีนะคะกออากา คออาคา งออางาอ่านดังๆเลยค่ะจออาจาชออาชา ทออาทา ถออาถา มออามา หออาหา นออานา ปออาปา พออาพา หออาผา ยออายา ลออาลา สออาสา เด็กๆเห็นภาพกับคำไหมคะอ่านตามคุณครูนะคะครูแอนจะอ่านก่อนแล้วเด็กอ่านตามนะคะ สออาสาลออาลาสาลา เด็กๆอ่านค่ะ ต่อไปมออามาหออาหา มาหา คำต่อไปรออาราคออาคา ราคา คำต่อไปทออาทา ยออายา ทายาเก่งมากเลยค่ะปรบมือให้ตัวเองค่ะทีนี้วันนี้คุณครูสอนเพิ่มอีกหนึ่งสระก็คือสระอีสระอีจะอยู่ข้างบนตัวพยัญชนะนะคะสระอีเป็นร่มอยู่บนตัวพยัญชนะเนาะอ่ะสระอีพาเพลิน จออำจำปออีปีจำปีนี่คือดอกจำปีคำที่มีสระอีนะคะทีนี้เราจะมาออกเสียงอ่านคำสระอี นะคะกออีกี ตออีตีอ่านไปพร้อมกันกับครูแอนเลยเนาะยออียี ปออีปี รออีรีวออีวีพออีพีบออีบีชออีชีงออีงีลออีลีทออีที ทออีทีจออีจีคออีคีคออีคีซออีซี นออีนีออีอีมออีมีฝออีฝี หออีผี ถออีถี ชออีฉี ขออีขีเก่งมากค่ะเด็กๆฝึกอ่านสักสองรอบก่อนที่จะไปทำใบงานนะคะ อ่ะเดี๋ยวครูแอนอธิบายใบงานก่อนเด็กๆดูค่ะ นะคะในสัปดาห์นี้ในวันนี้นะคะคุณครูก็จะให้เด็กๆนะคะทำใบงานกิจกรรมไม่ใช่ใบงานสิเขาเรียกว่ากิจกรรมนะในหนังสือทักษะคณิตศาสตร์เล่มห้าสีเหลืองนะคะทักษะคณิตศาสตร์เล่มห้าสีเหลือง เขาบอกว่าให้เด็กๆนะคะสังเกต ให้เด็กสังเกตสังเกตอะไรสังเกตภาพและเขียนตัวเลข พร้อมกับระบายสีเด็กๆเห็นภาพไหมคะอันนี้เด็กๆเปิดกลับไปเนาะคุณครูอาจจะสอนยังไม่ทันแต่เราสามารถ ย้อนกลับไปทำได้นะคะเด็กๆคะ เด็กๆทำตามที่ครูแอนให้ทำเนาะหน้านี้นะคะนมนับนมมีกี่กล่องเสร็จแล้วเด็กๆเขียนตัวเลขลงไปอ่าไหนลองนับ ตัวอย่างนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเขียนเลขอะไรลงไปคะ เขียนเลขสิบมีหนึ่งกับศูนย์อ่าน้องเขียนหนึ่ง ศูนย์แบบนี้นะคะ ต่อไปไส้กรอกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เขียนเลขเจ็ดเหมือนหลังคาบ้านแบบนี้นะคะ น่องไก่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเขียนเลขเก้าเหมือนไข่มี หางอ่าค่อยๆเขียนนะคะต่อไปสลัดมีกี่จานหนึ่งสองสามสี่ก็เขียนเลข สี่ลงไปแบบนี้เสร็จแล้วเด็กๆก็ระบายสีภาพให้คุณครูนะคะเอาให้น่ารับประทานเลยนะคะ ทีนี้วันนี้เราเรียนในหน่วยนี้หน่วยครอบครัวแสนสุขใช่ไหมคะเด็กๆดูหน้านี้ค่ะหน้าสิบเอ็ดนะคะ ในหนังสือเล่มนี้แหละแต่อยู่หน้าสิบเอ็ดนะลูกจะมีภาพครอบครัวอันนี้เป็นครอบครัวใหญ่เลยมีคุณตามีคุณยาย มี พี่สาวพี่ชาย น้องสาวแล้วก็ เบบี้เด็กๆเนาะมีคุณพ่อมีคุณแม่อ่าให้เด็กนับ โอ้ขอโทษค่ะให้เด็กดูค่ะข้างล่างเขาจะมีตัวเลขใช่ไหมคะเขาให้เด็กเรียงลำดับตัวเลขหนึ่งแล้วอะไรคะเด็กเติมลงไป สองสองแล้วอะไรคะ สามสี่แล้วอะไรคะ ห้า อ่าหกมีแล้วต่อไปเลขอะไรคะ เลขเจ็ดเจ็ดแล้วก็แปดแปดแล้วก็เก้าอ่าสิบมีแล้วไม่ต้องเขียนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเสร็จแล้วทำอะไรต่อคะครูแอนบอก พร้อมทั้งระบายสีครอบครัวของเราให้สวยงามง่ายไหมคะ ง่ายเนาะอ่าวันนี้คุณครูก็ ให้งานเด็กๆเพียงเท่านี้เดี๋ยวเรามาพบกันในวันพรุ่งนี้วันนี้คุณครูลาไปก่อนสวัสดีค่ะ